สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอนที่ Channel Ford By Annie นะคะ แอนเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่บริษัท Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีค่ะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1 สูงสุด 6 ปีซ้อนเลย แล้ววันนี้แอนมาพร้อมกับ Nextgeneverest Sport นะ เลือกนำรถสีเทาดำมารีวิวให้ชมนะคะ และก่อนลูกค้าทุกท่านนะคะ จะรับชมคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel Ford By Annie เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนทำรีวิวต่อไปเรื่อยๆด้วยนะ แล้วก็เพื่อไม่พลาดสาระข่าวสารนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นชุดแต่งดีๆจากแอนเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้มีการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะวันนี้นะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ขนาด 2.0 ลิตร แต่ว่าเขาให้กำลังแรงม้าสูงอยู่ที่ 170 แรงม้า ให้แรงบิดสูงอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะ ชุดสปอร์ตเนี่ยก็ตามชื่อเขาเลยนะ ชุดแต่งเขาอะค่ะจะให้มาเป็นสีดำ black high gloss แบบนี้นะคะ รอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้ารวมถึง โลโก้ฟอร์ดด้านหน้านะ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นสีดำมาให้อีกเช่นเดียวกัน ตะแกรงรังผึ้งด้านหลังนะคะ จะช่วยระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ และยังมาพร้อม part อะคริลิกเอเวอเรสต์นะคะ แบบนี้มาจากโรงงานนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวที่มีมาให้นะคะ ไฟหน้านะคะให้มาเป็นไฟหน้า LED รูปทรงสี่แคมเป็น signature เลยของตัว Next Gen นะคะ และยังให้ลำแสงสีขาวด้วย ภายในจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ให้ลำแสงสีขาวอีกเช่นเดียวกัน ถัดมาไฟตัดหมอกด้านหน้าค่ะ ให้มาเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะ แล้วก็ยังล้อมรอบกรอบไฟตัดหมอกอะค่ะ ตรงนี้เป็นสีดำเงา คันนี้จะเห็นว่าด้านหน้าเขาจะดูมีมิติมากขึ้นนะ เพราะว่าได้ติดตั้งเพิ่มให้ในส่วนของชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ เป็นของ generation ใหม่ ชุดนี้จะประกอบด้วยกันก็คือตัวสเกิร์ตด้านหน้าคิ้วล้อนะคะ และสเกิร์ตด้านหลังมีสปอยเลอร์ด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมแต่ละจุด ชุดโมสเกิร์ตวิกเตอร์ค่ะ เขาจะขึ้นโมให้คันต่อคันนะ แล้วก็จะเว้นเว้าสำหรับรุ่นที่มีเซ็นเซอร์เนี่ย เขาก็จะขึ้นโมเว้นให้ในส่วนของเซ็นเซอร์ไม่ได้มีการไปขยับของเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ ระบบไฟทุกอย่างยังสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม อย่างเช่นตัวไฟตัดหมอกอะค่ะ เขาก็ยังเว้ากรอบดำเงาตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ยังเว้าเอาไว้ให้ เซ็นเซอร์ก็เว้นเว้าทุกอย่างเอาไว้ให้ แล้วก็จะมีคำว่า Victor นะคะ ตรงนี้ติดมาให้ที่ตัวชุดสเกิร์ตหน้าด้วย ด้านล่างเขามีห่วงลากจูงมาให้ ชุดสเกิร์ตก็ยังเว้าเอาไว้ให้อีกเช่นเดียวกัน ยังใช้งานได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ถัดมาด้านข้าง คิ้วล้อคันนี้ได้ทำเป็นสีดำเงา ลูกค้าอยากให้ดู ดุดันมากขึ้น อยากให้มันรับกับชุดแต่งชุดอื่นๆที่มาจากโรงงานเนาะ ก็ทำเป็นสีดำเงาให้ ไม่มีการเจาะตัวถังรถยนต์ลูกค้าอีกเช่นเดียวกัน ใช้ ซีลซิลิโคนนะคะ จะมีขอบยางเนี่ยมาพร้อมกับชุดเลย แบบนี้ มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง4ล้อ ปกติแล้วรุ่นสปอร์ตเขาจะให้มาเป็นล้ออัลลอยสีดำ black high gloss ขนาด 20 นิ้ว คันนี้ลูกค้าอยากได้สีโครเมียมนะคะ ก็เลยจับนำของรุ่นไทเทเนียมพลัสตัวท็อปเนี่ย มาสลับใส่ให้นะคะ ส่วนยางยังให้เป็นยางกู๊ดเยียร์เหมือนเดิมนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255 55 R20 นะคะ เป็นยาง ตัวท็อปๆเลยของกู๊ดเยียร์นะคะ มีดิสเบรกมาให้ 4 ล้อช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น มีคอยสปริง มีเหล็กกันโคลงมาให้ด้านหลังมาพร้อมกับระบบวัดลิงก์ตัวสปอร์ตก็จะมีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตติดด้านข้างให้ด้วย แก้มข้างนะคะ ตรงนี้จะบอกสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ รุ่นรถที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นเทอร์โบเนาะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำเงา มาพร้อมไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกมองข้างรุ่นนี้เนี่ยสามารถเพิ่มแพ็คได้เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่และกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ มือจับก็ให้มาเป็นสีดำเงาเหมือนกัน ส่วนกุญแจให้เป็นกุญแจ Smart Keyless Entry เหมือนรุ่นอื่นเลย สอดมือปลดล็อกรถ กดด้านนอกล็อกรถนะคะ แผนพาชมภายใน แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะมีสีภายในให้เลือกเพียงแค่สีดำสีเดียวเท่านั้นนะ มีแอร์แบ็กมาให้สูงถึง 7 ลูกเหมือนกันนะคะ เบาะ ให้เป็นเบาะไฟฟ้าอีกเช่นเดียวกัน ปรับ 8 ทิศทาง มีปรับดุลหลังให้เหมือนกัน พวงมาลัยก็ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน่วงตามความเร็วรถ มี cruise control มาให้ ยังไม่เป็น Adaptive นะ ถ้า Adaptive ต้องเพิ่มแพ็ค 60,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้เบรกให้จนถึงจุดหยุดนิ่ง มี multifunction นะคะ ใช้ควบคุมในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยค่ะ เป็น start stop เหมือนกัน ข้างหน้าก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้นะคะ เหมือนตัวไทเทเนียมพลัสเลย ถัดมาหน้าจอกลางนะคะ จะให้มาเป็นหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้ว แม้ว่าจะเป็น 10 นิ้วก็ยังเป็น SYNC ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเช่นเดียวกัน มี Ford Pass Connect นะคะ มีบริการโทรช่วยเหลือฉุกเฉิน เวลาลูกค้าใช้รถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุมีให้เหมือนกันนะ รุ่นนี้จะยังไม่ได้มี Panoramic Moonroof นะ ถ้าลูกค้าอยากได้ Panoramic Moonroof จะต้องดูเป็นตัวท็อปนะคะ แต่ว่าเป็นขับ 2 ที่สามารถมีโหมดการขับขี่ลูกค้าเลือกนะคะ ปรับเลือกโหมดการขับขี่ได้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าตั้งออโต้โฮได้ จับคู่มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ รุ่นนี้จะเป็น 6 สปีดนะ ในส่วนของ โหมดการขับขี่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง หรือว่าโหมดถนนลื่นเนี่ย ก็จริงๆ ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับลูกค้าที่มีโครงการใช้เนาะ กระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติ และมีช่องเสียบ USB สำหรับติดตั้งกล้องบันทึกหน้าเพิ่มให้ด้วย ตัวนี้นะคะจะพาไปชมรอบๆคัน ตัวราวหลังคาค่ะ รุ่นสปอร์ตก็จะให้มาเป็นสีดำ black high gloss แบบนี้ด้านท้ายนะ ให้มาเป็นไฟท้าย LED Signature ด้านในก็จะเป็นโคม smoke อะคริลิกคำว่า Everest นะคะจะฝังเข้าไปในโคมเหมือนตัวไทเทเนียมพัทเลย แต่ว่าสีเขาเนี่ยจะเป็นสีกาไฟ มาพร้อมกล้องมองหลังแบบนี้ ฝาท้ายเป็น kick sensor นะคะ แล้วก็มีโลโก้สปอร์ตที่ตัวฝาท้ายด้วย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ที่ลูกค้าเห็นอยู่ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเราดูมีมัดกล้ามมากขึ้น ดูดุดันมากขึ้นนะคะ ดูเข้ารูปเข้าทรงสำหรับลูกค้าที่อยากได้แบบ ให้รถตัวเองเนี่ยดูออฟโรดหน่อย ชุดนี้ค่ะกำลังมาเลย ด้านหลังก็จะมีคำว่าวิกเตอร์ให้แบบนี้นะคะ ส่วนท่อนี้จะเป็นท่อหลอก ไฟตัดหมอกด้านหลังทุกอย่างยังเว้นเว้าไว้ให้ รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้านหลังด้วยทั้งหมด 4 จุดนะคะ แบบนี้เลย ฝาถังน้ำมันเหมือนเดิมเลยค่ะ เปิดปลดล็อกรถเด็กปั๊มกดออโต้เติมได้ max สุดก็คือ B20 แต่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่รองรับน้ำมันทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็น B7 B10 B20 ลูกค้าเติมได้หมดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะยังมีการขยาย warranty ตัวรถให้อยู่ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลด้วย ดูแลกันไปยาวๆเลยค่ะ และยังมาพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยครบเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกันการลื่นไถลระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถ ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยทรงตัวขณะขึ้นทางลาดชัน และก็มีระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วย ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ราคาจับต้องง่าย เพิ่มแพ็กเกจเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ได้ด้วย จริงๆ แล้วตัวนี้ก็ตอบโจทย์แล้วถ้าสำหรับลูกค้าที่ใช้งานในชีวิตประจำวันปกติเนาะแล้วก็เป็นรุ่นที่ ลูกค้าให้ความสนใจอะค่ะ เยอะมากๆเลยสำหรับวันนี้นะจะเอามารีวิวให้ชมคร่าวๆประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะจะเอารุ่นอะไรมารีวิวให้ชมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย